นิทานเรื่อง กำนันจอมโหด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ท่ามกลางป่าเขาเขียวชอุ่ม มีกำนันคนหนึ่ง ชื่อกำนันแดง ผู้ซึ่งมีชื่อเสียงเลื่องลือในความโหดร้าย ดั่งปีศาจร้าย เขามีผิวแดงก่ำราวกับเลือดสด หนวดเครารุงรัง และดวงตาที่วาววับด้วยความโลภโมโห ใครต่อใครในหมู่บ้านต่างหวาดกลัวกำนันแดง เพราะเขาชอบเก็บภาษีหนักหน่วง ข่มขู่ชาวบ้านให้ทำงานหนัก โดยไม่จ่ายค่าตอบแทน และใครขัดใจก็จะถูกจับขังในคุกใต้ดินมืดมิดที่เขาสร้างไว้ ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นล้วนแต่ยากจน มีแต่ชาวนา ชาวสวน และเด็กๆที่เล่นกันอย่างขลาดกลัว พวกเขาต้องส่งข้าวของให้กำนันแดงทุกเดือน มิเช่นนั้นจะถูกโยนลงบ่องูพิษที่เขาขุดไว้หลังบ้าน แม้แต่หลวงพ่อในวัดยังไม่กล้าตักเตือน เพราะครั้งหนึ่ง กำนันแดงเคยเผาเจดีย์เก่าแก่ เพราะโกรธที่พระสงฆ์เทศสอนให้เขาเลิกทำชั่ว วันหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อน้อย ผู้ซึ่งอาศัยอยู่กับยายแก่ชรา น้อยเป็นเด็กฉลาดหลักแหลม รักความยุติธรรม แม้จะตัวเล็กแต่ใจกล้าหาญ น้อยเห็นยายของตนถูกกำนันแดงข่มขู่ ให้ส่งข้าวทั้งหมดที่เก็บเกี่ยวได้ จึงตัดสินใจออกเดินทางไปหาวิธีเอาชนะกำนันแดง เขาเดินลึกเข้าไปในป่า จนพบกับปู่เฒ่าลึกลับผู้หนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่ ปู่เฒ่าบอกว่าเป็นผู้วิเศษเก่าแก่ และมอบเมล็ดถั่ววิเศษให้กับน้อย โดยบอกว่าเมล็ดนี้จะเติบโตเป็นเถาวัลย์ยักษ์ หากเจ้าปลูกด้วยน้ำใจบริสุทธิ์ และใช้มันเพื่อความยุติธรรม น้อยกลับมาหมู่บ้านและแอบปลูกเมล็ดถั่วใต้บ้านกำนันแดง คืนนั้นเองเถาวัลย์ยักษ์งอกขึ้นอย่างรวดเร็ว พันรอบบ้านของกำนันแดงทำให้เขาติดอยู่ในนั้นไม่สามารถออกมาได้ กำนันแดงตะโกนด่าทอด้วยความโกรธ แต่เถาวัลย์นั้นแข็งแกร่งดังเหล็กกล้า ชาวบ้านที่เห็นต่างพากันยินดี และรวบรวมกำลังมาช่วยน้อยจับกำนันแดง เมื่อถูกจับ กำนันแดงพยายามขู่เข็น แต่น้อยพูดกับเขาว่า ความโหดร้ายของท่านทำให้ทุกคนทุกข์ทรมาน แต่หากท่านสำนึกผิดและช่วยเหลือชาวบ้าน ท่านก็จะได้รับอภัย กำนันแดงที่นั่งติดอยู่ในเถาวัลย์คิดถึงชีวิตที่ผ่านมา ตระหนักได้ว่าความโลภทำให้เขาสูญเสียมิตรสหาย จึงร้องไห้และสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลง เถาวัลย์วิเศษจึงคลายตัวออก ชาวบ้านให้อภัยกำนันแดง และเขากลายเป็นกำนันที่ดีช่วยเหลือทุกคนในหมู่บ้าน หลังจากกำนันแดงสำนึกผิดและเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดี หมู่บ้านก็กลับมาสงบสุข ชาวบ้านเริ่มไว้ใจกำนันแดงอีกครั้ง เขาคืนทรัพย์สินที่เคยยึดมา ซ่อมแซมเจดีย์วัดที่เคยเผา และช่วยชาวบ้านขุดคลองส่งน้ำให้ไร่นาเขียวขจี ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มยิ้มแย้มมีความสุข แต่นิทานของเรายังไม่จบ เพราะเงามืดแห่งอดีตกำลังคืบคลานกลับมา วันหนึ่ง ขณะที่น้อยกำลังช่วยยายเก็บเกี่ยวข้าวในนา มีข่าวลือสะพัดในหมู่บ้านว่า เสือดำ โจรป่าชื่อกระฉ่อนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทของกำนันแดงในอดีต ได้ยินว่ากำนันแดงเปลี่ยนใจเป็นคนดี เสือดำโกรธแค้นมาก เพราะในอดีตทั้งสองเคยร่วมมือกันกดขี่ชาวบ้าน และแบ่งทรัพย์สมบัติกัน เสือดำจึงยกกองโจรบุกหมู่บ้านเพื่อล้างแค้นและยึดหมู่บ้านคืน คืนนั้น เสือดำและลูกน้องของเขาบุกเข้ามาด้วยอาวุธครบมือ เสียงร้องตะโกนและไฟที่ลุกไหม้กระท่อมชาวบ้านทำให้ทุกคนแตกตื่น น้อยที่เห็นเหตุการณ์รีบวิ่งไปหาปู่เฒ่าผู้วิเศษในป่าอีกครั้ง เมื่อเล่าเรื่องให้ปู่เฒ่าฟัง ปู่เฒ่ามอบผงดาววิเศษให้กับน้อย พร้อมบอกว่า ผงนี้จะทำให้คนที่สูดดมเข้าไป เห็นภาพความจริงในใจของตนเอง หากเจ้ามีน้ำใจกล้าหาญและใช้มันอย่างชาญฉลาด เสือดำจะพ่ายแพ้ น้อยกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมผงดาววิเศษ เขาแอบย่องไปใกล้ค่ายของเสือดำที่ตั้งอยู่ริมป่า แล้วใช้ผงดาววิเศษโปรยลงในลมที่พัดผ่าน เสือดำและลูกน้องสูดผงนั้นเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้น เสือดำเริ่มเห็นภาพในอดีต ภาพของครอบครัวที่เขาทิ้งไว้ ภาพของเด็กๆที่เคยกลัวเขา และภาพของกำนันแดงที่เคยเป็นเพื่อนรัก เสือดำเริ่มตัวสั่น น้ำตาไหลออกมา เขานึกถึงวันที่เขายังเป็นเด็กหนุ่มที่ใฝ่ฝันจะเป็นวีรบุรุษ แต่ความโลภทำให้เขากลายเป็นโจร ขณะที่เสือดำจมอยู่ในภวังค์ ลูกน้องของเขาก็เริ่มสับสน บางคนเห็นภาพพ่อแม่ที่รอคอยอยู่ที่บ้าน บางคนเห็นความทุกข์ที่ตนก่อขึ้น พวกเขาทิ้งอาวุธและหนีกระเจิงกระเจิงไป น้อยฉวยโอกาสนี้ พาชาวบ้านและกำนันแดงเข้าจับตัวเสือดำที่กำลังร้องไห้อยู่ กำนันแดงเผชิญหน้ากับเสือดำและพูดว่า เราเคยผิดด้วยกัน แต่ข้าได้เรียนรู้แล้วว่า ความดีนำมาซึ่งความสงบสุข เจ้าก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเหมือนข้า เสือดำที่ได้เห็นความจริงในใจตัวเอง รู้สึกสำนึกผิด เขาขอโทษชาวบ้าน และยอมมอบตัวให้ตำธรรมเพื่อรับโทษ หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านยกย่องน้อยในฐานะวีรบุรุษน้อยผู้กล้าหาญ ส่วนกำนันแดงและเสือดำที่ได้รับโอกาสครั้งที่สอง ต่างช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญรุ่งเรือง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครชั่วร้ายเกินหยั่งถึง และน้ำใจที่กล้าหาญสามารถเปลี่ยนแปลงหัวใจได้เสมอ หลังจากเหตุการณ์เสือดำสำนึกผิด และหมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ชีวิตในหมู่บ้านก็ดำเนินไปด้วยความร่มเย็น ชาวบ้านช่วยกันทำนา ทำสวน และสร้างสะพานใหม่ข้ามคลองด้วยน้ำพักน้ำแรงของทุกคน รวมถึงกำนันแดงที่กลายเป็นผู้นำที่ทุกคนรักและเคารพ น้อยเองก็ยังคงเป็นเด็กชายที่ขยันช่วยยาย และคอยดูแลหมู่บ้าน แต่เรื่องราวของเรายังไม่จบ เพราะภัยร้ายใหม่กำลังก่อตัวในเงามืด เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านกำลังเตรียมงานบุญประจำปีที่วัด มีหญิงชราปริศนาคนหนึ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้าน เธอสวมชุดเก่าๆมอซอ แบกตะกร้าใบใหญ่ และมีรอยยิ้มที่ดูน่าสงสัย ชาวบ้านเรียกเธอว่า ยายมาร เพราะคำพูดของเธอช่างหวานหยดย้อย แต่แฝงด้วยเล่ห์เหลี่ยม ยายมารอ้างว่าเป็นพ่อค้าขายยาสมุนไพรจากเมืองไกล แต่แท้จริงแล้ว เธอคือแม่มดที่ถูกเนรเทศจากเมืองหลวงเมื่อหลายสิบปีก่อน เพราะใช้เวทมนต์ควบคุมใจคนให้ทำตามคำสั่งของเธอ ยายมารเริ่มสร้างความวุ่นวายในหมู่บ้าน โดยการแจกยาเสน่ห์ให้ชาวบ้าน โดยบอกว่ายานี้จะทำให้ทุกคนรักใคร่กันมากขึ้น แต่ความจริงแล้ว ยานั้นเป็นยาเวทมนต์ที่ทำให้ผู้กิน เชื่อฟังคำสั่งของเธออย่างไม่รู้ตัว ชาวบ้านบางคนเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น เดินวนไปมาในหมู่บ้านตอนกลางคืน หรือเริ่มขโมยของจากเพื่อนบ้านโดยไม่รู้ตัว แม้แต่กำนันแดงเองก็เริ่มดูเหม่อลอยหลังจากดื่มน้ำที่ยายมารแอบผสมยาเข้าไป น้อยสังเกตเห็นความผิดปกติและเริ่มสงสัยในตัวยายมาร เขาจึงตัดสินใจกลับไปหาปู่เฒ่าผู้วิเศษในป่าอีกครั้ง ปู่เฒ่าบอกว่า ยายมารคือศัตรูที่น่ากลัว เพราะนางใช้เล่ห์เหลี่ยมควบคุมใจคน แต่เจ้ามีหัวใจที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เวทมนต์ของนางไม่อาจเอาชนะได้ ปู่เฒ่ามอบกระจกแห่งความจริงให้กับน้อย โดยบอกว่ากระจกนี้จะสะท้อนความจริงในใจของทุกคน และทำลายอำนาจของยายมาร หากเจ้าใช้มันด้วยความกล้าหาญ น้อยกลับมาที่หมู่บ้านและวางแผน เขาแอบย่องเข้าไปในงานบุญที่วัด ซึ่งยายมารกำลังแจกยาเสน่ห์ให้ชาวบ้านเพิ่ม ขณะที่ทุกคนหลงอยู่ในมนต์สะกด น้อยยกกระจกแห่งความจริงขึ้นส่องไปที่ยายมาร กระจกเปล่งแสงสว่างเจิดจ้า เผยให้เห็นภาพความจริง ว่านางคือแม่มดที่เคยทำร้ายผู้คนมากมาย ชาวบ้านที่ถูกสะกด เริ่มฟื้นคืนสติเมื่อเห็นภาพในกระจก พวกเขาต่างโกรธแค้น และช่วยกันขับไล่ยายมารออกจากหมู่บ้าน ก่อนที่ยายมารจะหนีไป เธอหันมาสาปแช่งว่า หมู่บ้านนี้จะไม่มีวันสงบสุข ตราบใดที่ยังมีความโลภในใจมนุษย์ แต่กำนันแดงที่ฟื้นจากมนต์สะกดก้าวออกมาและกล่าวว่า เราจะปกป้องหมู่บ้านนี้ด้วยความสามัคคีและน้ำใจ ไม่ว่าเจ้าจะสาปแช่งอย่างไรก็ไม่อาจทำลายเราได้ ชาวบ้านพากันปรบมือและช่วยกันซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากเล่ห์กลของยายมาร หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง น้อยกลายเป็นที่รักของทุกคนในฐานะเด็กชายที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความชั่วร้าย ส่วนกำนันแดงตัดสินใจตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากจน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครต้องเผชิญความลำบากอีกต่อไป
หลังจากที่ยายมาถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านช่วยกันฟื้นฟูทุกอย่าง งานบุญประจำปีสำเร็จลงด้วยดี วัดได้รับการบูรณะใหม่ และกำนันแดงกลายเป็นผู้นำที่ทุ่มเทเพื่อความสุขของทุกคน น้อยเองก็ยังคงเป็นเด็กชายที่ชาวบ้านรัก และชื่นชมในความกล้าหาญ แต่ในป่าลึกที่เงียบสงบนั้น มีพลังลึกลับกำลังตื่นขึ้น และเรื่องราวของเรายังคงดำเนินต่อไป วันหนึ่ง ขณะที่น้อยกำลังช่วยยายเก็บผักในสวน มีลมพายุพัดกระโชกแรงผิดปกติ ต้นไม้ในป่าสั่นสะเทือนราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวในเงามืด ชาวบ้านเริ่มเล่าขานถึงตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับพญาครุฑเพลิง สัตว์ในตำนานที่มีปีกไฟลุกโชน และดวงตาดั่งเพชร ซึ่งหลับไหลอยู่ในถ้ำลึกมานานนับร้อยปี แต่เมื่อใดที่ความโลภหรือความโกรธจุดไฟในใจมนุษย์ พญาครุฑเพลิงจะตื่นขึ้นและเผาทุกอย่างให้วอดวาย ไม่นาน ข่าวร้ายก็มาถึง เมื่อเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งวิ่งหน้าตื่นมาบอกว่า เห็นควันไฟพวยพุ่งจากป่าลึก และได้ยินเสียงคำรามดังสนั่นราวกับฟ้าผ่า ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว บางคนเชื่อว่านี่คือคำสาปของยายมาที่เคยขู่ไว้ กำนันแดงพยายามปลอบใจทุกคน แต่เขาก็รู้สึกถึงความหนักอึ้งในใจ เพราะในอดีตเขาเคยขโมยสมบัติจากถ้ำลึกลับแห่งนั้นโดยไม่รู้ว่าเป็นที่สิงสถิตของพญาครุฑเพลิง น้อยตัดสินใจออกเดินทางไปหาปู่เฒ่าผู้วิเศษอีกครั้ง เมื่อเล่าเรื่องให้ฟัง ปู่เฒ่าถอนหายใจและกล่าวว่าพญาครุฑเพลิงไม่ใช่ศัตรูที่ต่อสู้ด้วยกำลังได้ แต่มันจะยอมสงบลงหากใจของผู้ปลุกมันสำนึกผิดอย่างแท้จริง ปู่เฒ่ามอบหยาดน้ำศักดิ์สิทธิ์ขวดเล็กๆให้กับน้อย พร้อมบอกว่า หยาดน้ำนี้จะดับไฟแห่งความโกรธได้ แต่ต้องใช้โดยผู้ที่มีใจกล้าและยอมรับความผิดของตน น้อยกลับมาที่หมู่บ้าน และพบว่าสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายมากขึ้น ไฟจากป่าเริ่มลุกลามเข้าใกล้หมู่บ้าน ควันหนาทำให้ทุกคนไอและหนีตายกันอย่างโกลาหล น้อยจึงชวนกำนันแดงให้เผชิญหน้ากับพญาครุฑเพลิงด้วยกัน กำนันแดงลังเลในตอนแรก เพราะกลัวอดีตที่ตนเคยทำผิด แต่เมื่อเห็นสายตาที่มุ่งมั่นของน้อย เขาก็ตัดสินใจยอมรับความจริง ทั้งสองเดินลึกเข้าไปในป่าจนถึงถ้ำที่พญาครุฑเพลิงอาศัยอยู่ ภายในถ้ำนั้นร้อนระอุราวกับนรก มีสมบัติที่กำนันแดงเคยขโมยวางเกลื่อนกลาด พญาครุฑเพลิงปรากฏตัว ปีกไฟของมันแผดเผาทุกอย่างรอบข้าง มันคำรามถามกำนันแดงว่า เหตุใดเจ้ากล้าขโมยสมบัติของข้าและปลุกข้าด้วยความโลภ กำนันแดงคุกเข่าลง สารภาพความผิดในอดีต และขอโทษด้วยใจจริง เขาสัญญาว่าจะคืนสมบัติทั้งหมด และปกป้องหมู่บ้านให้ดีกว่าเดิม น้อยยกขวดหยาดน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้น และหยดน้ำนั้นลงบนผืนถ้ำทันใดนั้น ไฟของพญาครุฑเพลิงเริ่มมอดลง ดวงตาของมันเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความสงบ มันกล่าวว่า ความสำนึกผิดของเจ้าและความกล้าหาญของเด็กน้อย ได้ดับไฟแห่งโทสะ ข้าจะกลับไปหลับไหล และหมู่บ้านนี้จะปลอดภัย จากนั้นพญาครุฑเพลิงก็หายกลับเข้าไปในเงามืดของถ้ำ หมู่บ้านรอดพ้นจากภัยพิบัติ ชาวบ้านช่วยกันดับไฟที่เหลือ และฟื้นฟูป่าให้กลับมาเขียวขจี กำนันแดงคืนสมบัติทั้งหมดให้เป็นของหมู่บ้าน ใช้มันสร้างโรงเรียนและโรงพยาบาลเล็กๆ เพื่อทุกคน น้อยกลายเป็นตำนานของหมู่บ้าน ในฐานะเด็กชายที่นำพาความกล้าหาญและความจริงมาสู่ทุกคน
หลังจากเหตุการณ์พญาครุฑเพลิงสงบลง และหมู่บ้านรอดพ้นจากภัยพิบัติ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น โรงเรียนและโรงพยาบาลที่สร้างจากสมบัติของกำนันแดง กลายเป็นศูนย์กลางของความหวัง ชาวบ้านช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน น้อยกลายเป็นเด็กชายที่ทุกคนยกย่อง ส่วนกำนันแดงกลายเป็นผู้นำที่เปี่ยมด้วยเมตตา แต่ในโลกของนิทาน ความสงบสุขมักเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ วันหนึ่ง ขณะที่น้อยกำลังสอนเด็กๆในหมู่บ้านให้อ่านหนังสือที่โรงเรียนใหม่ มีก้อนเมฆดำทมิฬลอยมาปกคลุมท้องฟ้า ลมเย็นเยือกพัดผ่านทำให้ชาวบ้านรู้สึกถึงลางร้าย ในคืนนั้นมีเงาดำลึกลับปรากฏตัวที่ชายป่า เงานั้นเคลื่อนไหวรวดเร็วดุจสายลม และทุกครั้งที่มันผ่านไป ต้นไม้และพืชผลในไร่นาจะเหี่ยวเฉาทันที ชาวบ้านเรียกสิ่งนี้ว่า เงามรณะ และเล่ากันว่าเป็นวิญญาณของนักรบโบราณที่ถูกสาปให้วนเวียนอยู่ในโลกนี้เพื่อแก้แค้น กำนันแดงเรียกประชุมชาวบ้านเพื่อหาทางแก้ไข แต่ไม่มีใครรู้ที่มาของเงามรณะ น้อยตัดสินใจออกเดินทางไปหาปู่เฒ่าผู้วิเศษในป่าอีกครั้ง เมื่อเล่าเรื่องให้ฟัง ปู่เฒ่ามีสีหน้าเคร่งขรึมและกล่าวว่า เงามรณะ คือวิญญาณของนักรบชื่อขุนศึกดำ ผู้เคยปกป้องหมู่บ้านนี้เมื่อ100 ปีก่อน แต่เขาถูกทรยศโดยคนที่เขารัก ทำให้วิญญาณของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น วิธีเดียวที่จะหยุดเขาได้ คือการค้นหาดอกบัวสวรรค์ในหุบเขาแห่งหมอก และใช้มันเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของเขาให้สงบ ปู่เฒ่ามอบเข็มทิศวิเศษให้น้อย โดยบอกว่า เข็มทิศนี้จะนำเจ้าไปยังหุบเขาแห่งหมอก แต่จงระวัง เพราะที่นั่นเต็มไปด้วยอันตรายและสิ่งล่อลวง น้อยรับเข็มทิศด้วยใจกล้า และชวนกำนันแดงกับกลุ่มชาวบ้านที่กล้าหาญออกเดินทางไปด้วยกัน การเดินทางไปยังหุบเขาแห่งหมอกนั้นไม่ง่าย พวกเขาต้องผ่านป่าหนาที่ยั่วเยี้ยด้วยสัตว์ร้ายและหนองน้ำพิษ ระหว่างทาง เงามรณะปรากฏตัวหลายครั้ง พยายามข่มขู่และทำให้ทุกคนหวาดกลัว แต่กำนันแดงใช้ความรู้จากอดีตของเขาในการต่อสู้ ช่วยปกป้องกลุ่มจากอันตราย ขณะที่น้อยใช้เข็มทิศนำทางอย่างแม่นยำ ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงหุบเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ ที่มีบึงน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ดอกบัวสวรรค์บานอยู่เพียงดอกเดียว ทว่าเมื่อน้อยเข้าใกล้ดอกบัวสวรรค์ เงามรณะก็ปรากฏตัวในร่างของขุนศึกดำที่สูงใหญ่และน่าพระพึงกลัว เขาคำรามว่า ไม่มีผู้ใดคู่ควรกับดอกบัวนี้ พวกเจ้ามาทำลายความสงบของข้า น้อยไม่หวั่นกลัว เขาก้าวไปข้างหน้าและกล่าวว่า ข้าทราบถึงความเจ็บปวดของท่านขุนศึกดำ แต่การแก้แค้นจะไม่ทำให้ท่านสงบ ปล่อยให้เราได้ช่วยท่านพักผ่อนอย่างแท้จริงเถิด กำนันแดงก้าวออกมาข้างน้อย และเล่าถึงความผิดพลาดของตัวเองที่เคยถูกความโลภครอบงำเช่นกัน แต่การยอมรับและเปลี่ยนแปลงทำให้เขาได้รับโอกาสใหม่ คำพูดของทั้งสองทำให้ขุนศึกดำเริ่มลังเล น้อยคว้าดอกบัวสวรรค์และยกขึ้นมาต่อหน้าวิญญาณ แสงจากดอกบัวส่องสว่าง เผยให้เห็นภาพความทรงจำของขุนศึกดำในวันที่เขายังเป็นวีรบุรุษที่ปกป้องหมู่บ้าน วิญญาณของเขาค่อยๆสงบลง และร้องขอการให้อภัยจากทุกคน ก่อนจะสลายไปพร้อมแสงของดอกบัว เมื่อกลุ่มของน้อยกลับมาที่หมู่บ้าน หมอกและความหนาวเย็นหายไป พืชผลในไร่นากลับมาเขียวขจี ชาวบ้านจัดงานเลี้ยงฉลองเพื่อขอบคุณน้อยและกำนันแดง ที่นำพาความสงบสุขกลับมาอีกครั้ง ดอกบัวสวรรค์ถูกปลูกไว้ที่วัดเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ นิทานเรื่องนี้สอนว่า ความกล้าหาญและความเมตตา สามารถปลดปล่อยแม้กระทั่งวิญญาณที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดให้พบกับสันติภาพ